www เราไม่ทิ้งกัน .com วันนี้คลังงดโอนเงินเยียวยา 5000 บาทงวดสุดท้าย อย่าลืมตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกัน วันนี้คลังงดโอนเงินเยียวยางวดสุดท้ายเนื่องจากตรงกับวันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์สำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์รับเงิน 5,000 บาทในวันที่ 22 มิถุนายนนี้ค่ะ พ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านค่ะมาพบมาพ้อกับสาวอุบลอีกแล้วสาวอุบลมีข่าวสารดีๆอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังรับชมเนาะค่ะก่อนจะไปฟังข่าวสารดีๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอุบลเนาะค่ะไปฟังรายละเอียดข่าวนำกันค่ะ www เราไม่ทิ้งกัน .com วันนี้คลังงดโอนเงินเยียวยา 5,000 บาทงวดสุดท้าย อย่าลืมตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกันวันนี้คลังงดโอนเงินเยียวยางวดสุดท้ายเนื่องจากตรงกับวันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์สำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์รับเงิน 5,000 บาทในวันที่ 22 มิถุนายนนี้ค่ะจากกรณีรัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด-19 จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ 5,000 บาท 3 เดือนโดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com เท่านั้นซึ่งล่าสุดได้ปิดการลงทะเบียนรับสิทธิ์ไปแล้วแต่ยังเปิดเว็บไซต์ให้ตรวจสอบสถานะยกเลิกการลงทะเบียนเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินและยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.ได้อนุมัติ4โครงการช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยแก่ประชาชนกลุ่มต่างๆที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิด-19 ซึ่งส่วนหนึ่งของพรก.กู้เงิน1ล้านล้านบาทเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดติดเชื้อไวรัสโคโรนา 19 ปี 2563 โดยหนึ่งในนั้นคือโครงการช่วยเหลือผู้ที่ได้ลงทะเบียนบ่สำเร็จตามโครงการเราไม่ทิ้งกันขณะที่โครงการช่วยเหลือที่ลงทะเบียนบ่สำเร็จตามโครงการเราไม่ทิ้งกันของกระทรวงการคลังจากการตรวจสอบพบว่ามีประชาชนที่ลงทะเบียนโครงการเราไม่ทิ้งกันบ่สำเร็จจำนวน 32,160 รายซึ่งยังบ่เคยได้รับความช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยจากโครงการต่างๆของรัฐรวมทั้งบ่ได้เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ทั้งนี้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังกำลังเร่งพิจารณากำหนดเป้าหมายและกลไกช่วยเหลือให้ชัดเจนและจะส่งให้คณะกรรมการกลั่นกรองจ่ายเงินภายใน1เดือนวงเงินงบประมาณอยู่ที่906ล้านบาทจังใดก็ตามกระทรวงการคลังจะเร่งจ่ายเงินเยียวยาอีกครั้งให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ในวันที่ 22 มิถุนายน 2563 เนื่องจากวันที่ 20 ถึงวันที่ 21 มิถุนายน 2563 ตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์ซึ่งเป็นเดือนของสุดท้ายของการแจกเงินแล้ว นี่คือข่าวสารดีๆทั้งช่องเฮาเอามาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังรับชมเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้ช่องเฮานี้เด้อค่ะ มื้อนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ